อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าได้เอ่อสติกเกอร์ของร้านมาแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะดูสิคะ นี่คือสติกเกอร์ของร้านเราค่ะ น้ำพริกคั่วหมูแม่วลัยนะคะ มีสติกเกอร์ของร้านแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะแพ็คของส่งนะคะ อันนี้ต้องส่งไปต่างจังหวัดนะคะนะคะนี่ก็จะเป็นแบบน้ำพริกคั่วหมูนะคะ อันนี้ส่งไปชุมพรนี่นะคะ โอเค แล้วก็มาติดกันฮึบนี่ค่ะ ก็น้ำพริกคั่วหมูแม่วลัยของเรานะคะทำสดใหม่แล้วก็สะอาดนะคะ ทุกกรรมวิธีค่ะ เราเน้นความสะอาดมากๆนะคะสำหรับวันนี้ทำทั้งหมดนะคะ มีออเดอร์มาทั้งหมด ห้าสิบ ชุดด้วยกันนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะรถยังไม่ค่อยติด ตอนนี้เดียก็ขับรถส่งของเองนะคะ แต่ว่าถ้าในอนาคตนะถ้าหากว่ารถติดยังไงเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพิจารณากันอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบเราจะมีการปรับการจัดส่งยังไงบ้างนะคะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะสั่งแต่ว่าอยู่ไกลนะคะ จริงๆอ่ะเดียก็อยากจะขออนุญาตส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส จะดีกว่านะคะ ถึงแม้อยู่ในกรุงเทพก็ตามนะคะ อี เอ็ม เอส ก็ส่งใช้เวลาแค่หนึ่งวันเองนะคะ น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ห้า ชิ้นที่เราจะส่งไปชุมพรนะคะ แล้วก็มีอันอื่นๆอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสองสูตรนะคะ น้ำพริกคั่วหมูเรามีสองสูตรนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรที่สองก็จะเป็นสูตรใส่ปลาร้านะคะ ซึ่งปลาร้าเนี่ยเราก็พัฒนาสูตรของเราขึ้นมาเองนะคะ อร่อยมากรับรองเลยนะคะ แล้วเราก็ยังมีลาบคั่วด้วย ลาบหมูคั่วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามเพจของน้ำพริกคั่วหมูแม่วลัยทาง Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย